สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมแฟนคลับ พบกับผมนนทาทีวีสาระดีอีกเช่นเคยนะครับ ก็พบกันในคลิปนี้ก็มีสาระดีๆ เรื่องที่มีความรู้มาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็เมื่อนี้ไปใส่แล้วครับ เกี่ยวแก่กับเหล็กนี่แหละ เหล็กในการก่อสร้าง เหล็กในการเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเฮ็ดที่อยู่อาศัยเนาะ หรือว่าสิเฮ็ดเป็นที่เก็บของเก็บของ เป็นโรงจอดรถ ราคาเหล็กก็ แพงขึ้นครับ ปรับขึ้นซุมื้อซุมื้อเอาโลด นำก็สิบ่ทันละ ก็คือจังมื้อนี้แหละครับเนี่ยก็ได้สั่งเหล็กมา แต่ราคานี่ กระโดดขึ้นไปเป็น100กว่าบาทเลยต่อเส้น จนต้องโทรถามเจ้าของร้าน ถึงคุยกัน เขาก็ค่อยยอมลดลงให้อีก50 บาท เขาก็บ่แจ้งราคามาก่อนนะครับ ที่จริงก็นึกว่ามันสิราคาเดิม เขาก็บอกว่าตะเหล็กขึ้นเหล็กขึ้น ที่จริงถ้าแจ้งราคามาก่อนนี่ เฮาก็สิได้ตัดสินใจซื้อตัวใหม่ อาจสิเอาความหนาหน่อยกว่าเก่า แต่นี่เล่นบักบ่แจ้งราคาก็ นึกว่ามันสิเอาขนาดเก่าราคาเก่ามาให้เนาะครับ สั่งไป ครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามเพื่อว่าเช็คราคากันดีๆนะครับสำหรับผู้ที่สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านเนาะ ราคาเหล็กเพิ่มขึ้นทุกมื้อเลย คือจังของผมนี่แหละโดนไปแล้วมื้อนี้ บางเช้าเนี่ย ขึ้นไปเส้นละ100โอ้ ก็ต้องโทรไปโวยวายกับเจ้าของร้านเขาเนี่ย เขาถึงยอมลดลงให้อีก ถ้าเขาบ่เช็คดีๆเนี่ยมันก็สิตีกินเขาจังซี่ครับ ปรับราคาขึ้นโดยที่ บ่ยอมบอกเขา ก็ มาเบิ่งเนาะครับราคาสำหรับเพิ่นเขาเอามาส่งมื้อนี้ เหล็ก4 เหล็ก4คูณ2เนาะความหนา 1.3 ก็หัวคาดสีแดงนี่แหละความหนา 1.3 ราคาในมื้อนี้เนาะ807 บาทต่อเส้น ถือว่าแพงขึ้นอีหลีครับ ราคาออกบิลมาเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2515 ซึ่งผมก็มีราคาเก่าอยู่เนาะสั่งมางวดก่อน เหล็ก4คูณ2หนา 1.3 สีแดงคือกัน สั่งมาเมื่อนั้นเส้นละ690วันที่ 29 เดือน 3 ปี 2565 นี่แหละ ก็10กว่ามื้อเนาะ ก็ต้องเอาราคาเก่าเขาไปอ้างเขาอีก เขาก็ถึงยอมลดลงให้เพราะฉะนั้นก็ลองคิดเบิ่งนะครับเด้อซื้อ10มื้อที่แล้วหั่นมัน690ต่อเส้น แต่ว่าตกมามื้อนี้807 บาท มันเพิ่มขึ้นไปตั้ง117 บาทต่อเส้นเนาะ ดีถ้าเขาบ่เช็คบ่เบิ่งบ่หยังเนี่ย มันก็สิคิดราคาเอาไปเลย ดีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้ดี ต้องสอบถามราคาก่อน บางเที่ยมันก็ผิดพลาดที่ผมเองแหละครับบ่ได้ถามเขาเนาะ เขาก็ตีกินไปเลย ดีนะยังมาเช็คราคายังมาเบิ่งอยู่ ถ้าสั่นก็ต้องแพงกันไป บางร้านค้าเขาก็ซื่อสัตย์เนาะเขาต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่ามีเท่านั้นเท่านี้เอาบ่ แต่ว่าร้านนี้บ่ไหวครับ เล่นตีราคากันไปเลย นี่ก็เป็นราคาเหล็กเนาะครับ เหล็ก4คูณ2ความหนา 1.3 สีแดง 807 บาท หรือว่าเช็คเบิ่งก่อนนะครับเด้อสำหรับผู้ที่สิเฮ็ด เฮียนเฮ็ดก่อสร้าง แล้วก็มีเหล็กอีกเส้นหนึ่งนะครับนิ้วคูณนิ้ว1คูณ1ความหนาก็ 1.5 สีฟ้า หนาถือว่าหนาสุดๆเลย อันนี้ตกเส้นละ311 บาท ที่จริงเหล็กตัวนี้เฮาบ่ได้ใส่น้ำหนักหรือว่ารับน้ำหนักหลายเฮาก็เอาตัวบางก็ได้ครับ 1.2 กับ 1.3 เส้นละ200กว่าบาท200 บาทถึง190 บาท แต่ว่าร้านนี้เล่นตีกินเลย เอาเส้นสีฟ้ามาให้หนาสุดเลย ราคาก็ตกเข้าไปตั้ง311 บาท มันก็เพิ่มขึ้นไปอีกเส้นละ100อ่ะ แต่ก่อนก็ซื้อ 1.2 จังซี่มันก็เส้นละ220 บาท มันก็เปลืองงบประมาณไปเรื่อยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นไปซื้อเหล็กซื้อหยังมาเฮ็ดเฮียนก็ ลองสอบถามร้านค้าร้านขายเขาดีๆครับ ราคาบ่ตรงเก่าจักมื้อเพราะฉะนั้นก็ ต้องเช็คราคา คุยกันกับเขา นี่ก็เป็นเหล็ก เบิ่งแล้วก็เป็นเหล็กบ่เต็มดอก รู้สึกว่าเหล็กสิบ่มี ยี่ห้อบ่มีโรงงานผลิต แสดงว่าเป็นเหล็กเฮ็ดขึ้นมา เฮ็ดเอาเอง ถ้าเป็นเหล็กที่เต็มเหล็กมีคุณภาพดีๆเขาสิมี บริษัทผลิตโรงงานผลิตตีตาไว้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าของดีนี่ ผู้ใดเขาก็อยากโชว์อยู่แล้วล่ะ สินค้าเจ้าของมันเป็นของดีของคุณภาพ แสดงว่าเหล็กชุดนี้นี่ ถือว่าบ่ผ่านมาตรฐาน แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ เป็นเหล็กเกรดราคาถูก จังว่าได้ต่อรองราคากันล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งมาชมเราก็เอา ลองศึกษาตัดสินใจเอาในการซื้อเหล็กมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเนาะ ราคาเหล็กมันก็บ่นิ่งคือเขาว่านั่นล่ะแต่ว่าก็สอบถามหลายๆร้านเบิ่งเอา เพื่อสิได้สินค้า ได้เหล็กตามที่เราต้องการตามที่เราพอใจ นี่ก็เป็น ความรู้สาระดีๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชม แฟนคลับที่เขามาติดตามรับชม ก็ศึกษากันดีๆครับผม เพื่อสิได้บ่เปลืองงบประมาณเฮา ก็หวังว่าคงจะเป็นสาระและมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ